สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในเรื่องของวิวัฒนาการของตารางธาตุนะคะ ตารางธาตุนะคะ มีหลายยุคหลายสมัยกว่าจะมาเป็นตารางธาตุในยุคปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นที่โยฮันเดอเบอไรเนอร์นะคะ จอห์นนิวแลนด์นะคะ ไมเออร์ และเมนเดเลเอฟ โมสลีย์นะคะ แล้วค่อยเป็นตารางธาตุในยุคปัจจุบัน ที่ตารางธาตุในแต่ละยุคเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันทีละยุคนะคะ คนแรกนะคะคือโยฮันเดอเบอไรเนอร์นะคะ โยฮันเดอเบอไรเนอร์เนี่ยเป็นนักเคมีคนแรกเลยที่พยายามจัดธาตุเป็นชุดๆนะคะ ชุดหนึ่งเนี่ย มี3ธาตุนะคะ คือแต่ละกลุ่มเนี่ยมีกลุ่มละ3นะคะ ตามสมบัติธาตุที่มีความคล้ายคลึงกัน เราเรียกว่าธาตุชุด3นะคะ ซึ่งธาตุตรงกลางตรงเนี้ยนะคะ จะมีมวลอะตอมเป็นค่าเฉลี่ยของมวลอะตอมของอีก2ตัวที่เหลือ อ่ะ เด็กๆเอา7นะไปบวก39สิ ได้เท่าไหร่ 7บวก39ได้เท่าไหร่ลูก 7บวก39ได้เท่ากับ46 พอ46หาร2ก็เท่ากับ23 เห็นปะเนี่ย ธาตุตัวกลาง มีมวลอะตอมเป็นค่าเฉลี่ยของมวลอะตอมอีก2ธาตุที่เหลือ เห็นไหม ต่อมาเอา40ดิ 40 ไปบวก137ได้เท่าไหร่ 177 หาร2เป็น ประมาณ88 ถูกไหมคะ ทีนี้ พอมีการค้นพบธาตุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ปรากฏว่า ไอ้ที่รวมกันแล้วหาร2เท่ากับธาตุตรงกลาง มันเริ่มไม่ใช่แบบนั้นแล้ว มาดูตรงนี้ 35บวก127เท่าไหร่ ได้162หาร2สิ ได้81มันเริ่มไม่ค่อยเท่าเท่าไหร่ละ เห็นปะ มันเริ่มไม่ค่อยเท่าเท่าไหร่ละ เพราะฉะนั้นทฤษฎีของเดอเบอไรเนอร์เป็นไปได้ไหมคะ ดูเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็เลยมี นักวิทยาศาสตร์คนใหม่ ลองคิดตารางธาตุแบบใหม่ขึ้นมา คนคนนั้นคือจอห์นนิวแลนด์นะคะ จอห์นนิวแลนด์เนี่ยได้เสนอกฎในการจัดธาตุเป็นหมวดหมู่ว่า ถ้าเขาเรียงธาตุตามมวลอะตอมจากน้อยไปมาก จะพบว่า ธาตุตัวที่8นะ จะมีสมบัติเหมือนกับธาตุที่1เสมอ แต่ไม่รวมแก๊สเฉื่อยนะ ธาตุตัวที่8เหมือนกับตัวที่1เสมอ แต่ตัดแก๊สเฉื่อยทิ้งก็แน่นอน ถูกไหม มันก็คือซ้ำ แต่ปรากฏว่า กฎนี้เนี่ย ใช้ได้ถึงแค่ธาตุตัวที่ 20 ของตารางธาตุเท่านั้นก็คือใช้ได้ถึงแคลเซียมเท่านั้น ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้เลยว่าทำไม มวลอะตอมถึงมาเกี่ยวข้องกับความคล้ายคลึงกันของธาตุได้ ตอนนั้นวิทยาศาสตร์ยังไม่ค่อยก้าวหน้าบอกไม่ได้เลยว่าตกลง มันยังไงนะคะ ไมเออร์และเมนเดเลเอฟนะคะ เมนเดเลเอฟนะคะได้เสนอการจัดเรียงธาตุตามน้ำหนักอะตอมจากน้อยไปมากนะคะ แล้วก็ต่อมาก็มีการปรับปรุงนะคะ โดยการเอาความคล้ายคลึงกันหรือว่าสมบัติทางเคมีที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมาร่วมจัดด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมเยอร์นะคะ ก็ จัดคล้ายๆกับเมนเดเลเอฟนะแต่ว่าเขา จัดกลุ่มธาตุตามสมบัติทางกายภาพที่ใกล้เคียงกันนะคะก็ออกมาเป็นตารางธาตุลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ย มีการเว้นช่องว่างเอาไว้นะคะว่า ตรงเนี้ยธาตุเนี่ย ที่จะค้นพบจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะตอนนั้นมีการตั้งชื่อว่าเอคาโบรอนเอคาอลูมิเนียมเอคาซิลิคอนนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยมันก็เจอธาตุจริงๆนะคะที่มีคุณสมบัติตามที่เขาบอกเอาไว้เช่น สมมติตรงนี้บอกขาวสวยหมวยอึมอนาคตเจอขาวสวยหมวยอึมก็เอามาใส่ช่องนี้นะคะ สมมติสเปคช่องนี้บอกว่าเฮ้ยเนี่ยต้องเจอธาตุเตี้ยล่ำดำถึกนะพอเจอเตี้ยล่ำดำถึกก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้มีการเว้นไว้แล้วก็ระบุสเปคเอาไว้ว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้พอเราเจอเราก็เอามาใส่นะซึ่งตอนหลังมีการเจอแกลเลียมนะคะเจอมาเนียมก็เอามายัดลงตรงนี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง ตาราง อันเนี้ย เมนเดเลเอฟเขาตั้งให้ชื่อว่าเป็นตาราง periodic ของเมนเดเลเอฟนะคะซึ่งเป็นตารางธาตุที่ใกล้เคียงกับตารางธาตุในยุคปัจจุบันมากที่สุด ต่อมานะคะโมสลีย์ เสนอให้จัดเรียงธาตุตามเลขอะตอม นะ ตามเลขอะตอม ต่างจากเมื่อกี้แล้วนะคะ อันนี้จัดตามเลขอะตอมนะคะ เขาบอกว่าเนื่องจากสมบัติต่างๆของธาตุมีความสัมพันธ์กับเลขอะตอมมากกว่ามวลอะตอม เพราะว่าเมื่อกี้จัดตามมวลอะตอมถูกไหมคะ ตอนนี้ไม่ละไม่ละจัดตามเลขอะตอมแล้ว เพราะคิดว่ามันสัมพันธ์กว่า เพราะว่าวิวัฒนาการมันก้าวหน้ามากขึ้นเราก็รู้แล้วว่า เฮ้ย เลขอะตอมมันมีความสัมพันธ์มากกว่านะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย periodic law จึงหมายความว่า สมบัติต่างๆของธาตุจะขึ้นอยู่กับเลขอะตอมของธาตุนั้น และขึ้นอยู่กับการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุเหล่านั้นด้วย แล้วก็มาเป็นตารางธาตุในยุคปัจจุบันนะตารางธาตุในยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นการจัดเรียงตามเลขอะตอมและความคล้ายคลึงกันของธาตุนะคะ ซึ่งจะแบ่งธาตุออกเป็นแนวตั้งทั้งหมด 18 แถว นี่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ ครบ 18 แถวนะ เรียกว่าหมู่ ทิ้งดิ่งแนวตั้งแบบนี้เรียกหมู่ แต่ให้อย่างนี้นะ เรียกคาบ มี 7 แถว 7 คาบ คาบที่ 1 คาบที่ 2 คาบที่ 3 คาบที่ 4 คาบที่ 5 คาบที่ 6 คาบที่ 7 นอกจากนี้ยังแบ่งตารางธาตุออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือธาตุกลุ่ม A กับธาตุกลุ่ม B ธาตุกลุ่ม A เราเรียกว่า representative element มี 8 หมู่ 8 แถว หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 4 5 6 7 และ 8 นะคะ ซึ่งธาตุบางหมู่มีชื่อเรียกเฉพาะตัวอย่างเช่นธาตุหมู่ที่ 1 มีชื่อเรียกว่าโลหะอัลคาไลน์ธาตุหมู่ที่ 2 นะคะ ชื่อโลหะอัลคาไลน์เอิร์ธ ธาตุหมู่ที่ 7 นะคะ มีชื่อเฉพาะเรียกว่าธาตุฮาโลเจน ธาตุหมู่ที่ 8 นะคะ เรียกว่าแก๊สเฉื่อย แก๊สมีตระกูลหรือ noble gas นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ธาตุกลุ่ม B นะคะ เราเรียกว่าธาตุ transition มีทั้งหมด 8 หมู่ 10 แถว หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 3 4 5 6 7 และหมู่ 8 มีทั้งหมด 3 แถว นอกจากนี้ยังมี inner transition ที่งอกออกมาจากกลุ่ม lanthanide series และ actinide series ด้วย ดูเลขมวลสิ ไอ้ดูเลขอะตอมสิ 5 5 5 6 5 7 แล้วก็โดดไป 72 แปลว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในนี้ นี่ไง 5 7 แล้วก็โดดมา 5 8 จนถึง 71 แล้วไปต่อ 72 ตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยคือ inner transition หรือ transition กลุ่มในที่ชื่อว่า lanthanide series นั่นเอง ดูอันนี้ 87 88 89 แล้วก็โดดไป 104 แปลว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ในนี้ค่ะ นี่ไหมกระโดดมา 90 ไปถึง 103 แล้วกลับมา 104 ตรงนี้ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในนี้ก็คือ actinide series นั่นเอง สองซีรีส์นี้เรียกว่า inner transition หรือ transition ส่วนไหนที่มันงอกออกมาจากตรงนี้ การเรียกชื่อธาตุที่มีเลขอะตอมมากกว่า 100 นะคะ เวลาระบุเลขอะตอมเนี่ยให้ระบุเป็นภาษาลาตินนะคะ 0 อ่านว่านิน 1 อุน 2 ไบ 3 ไตร 4 ควอด 5 เพน 6 เฮก 7 เซป 8 ออก และ 9 เอน แล้วลงท้ายด้วยคำว่าเอี่ยม อย่างเช่น เลขอะตอม 104 1 คืออะไร อุ่น ถูกปะ 1 คืออุ่น ต่อมา 0 0 อันอะไร นิน เนี่ย นิน 4 อันว่าอะไร ควอด แล้วลงท้ายด้วยคำว่าเอี่ยม เพราะฉะนั้นเขียนรวมกันเป็นอุนนินควอเดียม ตัวย่อ U N Q แบบนี้ค่ะ ง่ายไหม ง่าย อ่ะ เด็กๆลองอ่านดูสิ 108 อ่านว่ายังไง 243 อ่านยังไง 334 อ่านยังไง 768 986 789 302 675 203 เก่งมากเลยนะคะที่อ่านกันได้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวิวัฒนาการของตารางธาตุ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ